ตื่นมาง่วงๆอย่างนี้
แน่นอนอยู่
ต้องทำกาแฟกินกัน แต่วันนี้จะเป็นกาแฟพิเศษ
ครับ
ใช่ไหมตู้ ตู้บอกว่าเป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดที่ตู้ทำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันไม่น่าเชื่อ หน้าตาโบราณแต่ว่าทำแล้วอร่อย
มันไม่ใช่โบราณครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ กากาแฟที่เห็นเนี่ย มันมาจากซีรีส์ Madam Bla ของ
อืม
The Nordisk นะครับของ Nordisk
มันมีความหมายไหมครับคำว่ามาดาม โบ
Madam Bla เนี่ยเป็นคำเรียกในภาษา Danish ภาษาเดนมาร์กนะครับ
ฮะ
คือที่เดนมาร์กเนี่ยเขามีเครื่องครัวที่เก่าแก่มากร้อยกว่าปี ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบปีนะครับ เป็นเครื่องครัวของครอบครัวเดนมาร์กเขาจะมีทุกบ้านอยู่ในครัวของทุกบ้านเลย
ครับ
เป็นเครื่องครัวที่ทำจากเราเรียกว่า enamel นะครับ enamel ก็คือแบบเนี้ยข้างในมันเป็นเครื่องครัวโลหะนะครับ เป็นเหล็ก
ครับ
แล้วเคลือบผิวด้วย enamel enamel ก็คือการเคลือบแก้วเข้าไป
เคลือบแก้วฮะ
คำว่า Madam Blå Blå เนี่ยแปลว่า blue หรือสีฟ้า
อืมนี่ก็คือสี
นะครับ
original ของเขาเลยแบบนี้
นี่คือสี original เลยนะครับ
ฮะ
กากาแฟ Madam Bla เนี่ยมีสองชั้นนะครับ
ฮะ นี่
ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ใส่กาแฟ
ครับ
นะครับเขาจะมีถุงผ้ามาให้ ก็ทำหน้าที่เป็นตัวกรอง
ครับ
นะครับ เป็นตัวกรอง คราวนี้ชั้นบนเนี่ยก็คือที่ที่เราใส่กาแฟแล้วก็ดริปลงไปนะครับ
ครับ
ตรงนี้จะมียางปิดก้นซิลิโคนมาให้
ยาง ซิลิโคนฮะ
ไม่ไม่ต้องทิ้งนะครับ เก็บไว้เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าออกแบบมาสำหรับถ้าเกิดใครที่อยากจะใช้ดริปผ่านฟิลเตอร์ที่เป็นกระดาษ
ใช่ฮะ
นะครับ เอาผ้านี้ออกแล้วก็ใส่กระดาษ กระดาษมันจะได้ไม่ร่วงลงไป อันนี้ก็เป็นซิลิโคนมีรูปหมีอยู่ตรงกลางรูเป็นรูปหมีด้วยนะครับ
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเวลาที่บางคนใช้ pour over ที่เทน้ำลงไปในกาแฟตรงๆนะครับ เขาอยากจะให้น้ำมันไหลช้า ก็ปิดนี่ก็ได้กรณีที่ไหลช้าเพราะว่าเราใส่กาแฟน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า โอเคครับ
ก็ปิด
ได้ก็เป็นความรู้นะถุงกาแฟเนี่ย ก็เขาทำตั้งใจทำมาก เป็นถุงกาแฟที่มีสองชั้นนะครับ อย่างนี้
อืม
สองชั้นอย่างนี้ แล้วก็พับออกมาทำให้ล้างสะดวก แล้วก็กรองกาแฟได้พอดีด้วย
นี่ครับ ก็ล้างข้างนี้ก็ได้
แล้วผมก็เพิ่งรู้จากตอนที่ไปหาจอเนี่ยเขาบอกว่าแก้วกาแฟนอร์ดิสเนี่ยนะครับ ถุงที่ใส่ใส่เจ้าแก้วมาเนี่ย เวลาเราซื้อมาเขาจะใส่ถุงมาอย่างนี้นะครับ มันคืออย่างเดียวกัน
ฮะ เออ
เขาตั้งใจออกแบบช่างคิดมาก
ดีฮะ
จอเนี่ยเขาช่างคิดมากเนี่ยครับ ถุงที่ออกมาเนี่ยก็คือถุงกาแฟที่ใช้กับกานอร์ดิสได้
อ๋อ มันเท่า ฝามันครอบไปเท่ากันนะครับ
ครอบไปพอดีกัน เพราะฉะนั้นใช้กากาแฟไปแล้วอยากได้ถุงเพิ่ม
อื ม
หรือทำถุงหายไปซื้อแก้วใหม่
ฮะ <laughs>
นะครับ อันนี้เขาใส่ ถุงมาสองชั้นเลยคือที่ตัว
ฮะ
ตัวที่ใส่กาแฟแล้วก็ที่ตัวกา
ครับ
คือมันสามารถจะต้มกาแฟได้สองแบบถูกไหม
ครับ
ถ้าจะใช้ดริปเนี่ยก็ใช้ข้างบนนี้
ใช้ข้างบน
นะครับ
หรือที่คนทั่วไปเขาเรียกกรวยดริปใช้อันนี้ก็ได้นะครับ
ตัวดริปนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือใช้วิธีต้มกาแฟไปเลย
ต้มกาแฟแบบคาวบอย
คาวบอยนะครับก็ใส่กาแฟไปในนี้แล้วก็ต้มเลย
ฮะ
วันนี้เราจะใช้แบบดริปใช่ไหมตู้
ครับ ก็โดยทั่วไปการชงกาแฟนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบ pour over คือเราเทกาแฟ เอ้ยเทน้ำลงไปในตัวกาแฟที่บดแล้วเนี่ย เราก็จะบดหยาบนิดนึง หยาบแค่ไหนก็คือหยาบประมาณน้ำตาลนะครับ
หยาบเฉยๆไม่ได้หยาบคายนะ
ไม่ได้หยาบคายครับ ทีเนี้ย อัตราส่วนการใช้กาแฟต่อน้ำก็ประมาณหนึ่งต่อสิบสี่เป็นมาตรฐาน ถ้ามันเจือจางไปก็ ก็ลดลงก็ได้นะครับ ลดน้ำลง ก็ใส่กาแฟเข้าไป เห็นไหมครับ มันใส่ได้เยอะมาก ถ้าเป็น ตัวธรรมดาที่เป็นกระดาษเนี่ยใส่เยอะขนาดนี้นี่ไม่ได้ ใส่กาแฟไปประมาณสามในสี่ของถ้วยนี่เลยนะครับ
น้ำเก้าร้อย
น้ำเก้าร้อยครับ
น้ำประมาณลิตรหนึ่งนะ
ประมาณลิตรหนึ่ง
โอเคน้ำเดือดแล้ว
ครับน้ำเดือดแล้ว
ถุงนี่มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
<laughs>
ถ้ากาไม่รู้ร้อนมากแค่ไหนนะแต่ว่ามันใช้จับได้ครับโอเคตู้
อ่าครับผม
ไม่ร้อนนะ
อ่ะ ไม่ร้อนครับ ไม่ร้อนขนาดนั้น แต่ข้างบนร้อนครับ โอเค ครั้งแรกผมจะปลุกมันก่อนนะครับ
ทำไงนะ
ปลุกก็คือคลายให้มันคลายแก๊สก่อนครับ
ปลุกเหรอ
ก็จะรินลงไปนิดหน่อยพอให้เปียกทั่ว ทีนี้ผมใส่กาแฟเยอะ
ต้องรินให้ถุงเปียกด้วยป่ะ ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ มันก็จะซึมลงไป <coughs> ทีนี้พอเราบลูมเสร็จแล้วเราก็จะดริปลงไปนะครับ
อ่ะตู้ลองดูสิ
มาครับ
แอบได้กลิ่นเบาๆโชยมาก่อนนะ
ไหนเมื่อกี้ดมไม่นี่ไม่เหรอเป็นไง
ครับ มันได้หกแก้วแน่นอนครับ
มันต้องมีความรสชาติที่ผมรู้สึกว่า ผมคิดว่ามันจะใช่ มันไม่ไม่ได้ก็ฮันนี่แน่
อืม
กลิ่นมันฟุ้ง แต่กลิ่นดีนะกลิ่นดีมาก หวานหวานละมุน
ลองครับ เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เดนมาร์กแล้วก็ทำกาแฟอร่อยๆไปด้วย
นะครับ อร่อย